จ้า สวัสดีพี่น้องอีกเด้อ นี่ก็จะได้มาเว้าสู่ฟังเนาะ ข้าวก่ำ ผู้ใดจะได้ ผู้ใดต้องการ จะซื้อถ้าลูกถ้าหลานวันสงกรานต์นี่นะ ขึ้นมาลัดเอาเด้อ อยู่ตลาดวันจันทร์ ว่าหมดแล้วเนาะ อันหมู่พวกพี่น้องถามมาเมื่อโอปีเนาะ เมื่อว่าอันของปีใหม่ ว่ามันหมดแล้ว บัดนี้ผัดเพิ่นค้นหาไปเลย ก็มาเห็นกระสอบหนึ่งละเลย กระสอบกว่าๆ ก็เลยมาสี ก็คือเป็นงวดสุดท้ายแล้วว่าหมดคักแล้วบัดนี้ แต่ก่อนก็ว่าหมดแล้ว บัดมาค้นเห็นอีก บัดนี้บัดเลยเอามาสี คันผู้ใดต้องการผู้ใดจะได้นะ ตลาดวันจันทร์เด้อ มาลัดเอามื้ออื่นนี่ละ ตลาดวันจันทร์ ข้าวก่ำ เป็นงวดสุดท้ายแล้ว บัดนี้ว่าหมดแล้ว อันหลายคนอยู่ถามมาว่าหมดแล้วข้าวก่ำนะ บัดนี้บัดมาเห็นที่กระสอบหนึ่ง ก็เลยมาสี มาสี คันผู้ใดต้องการนะมาลัดเอาเด้อ ตลาดวันจันทร์มื้ออื่นนี่ละ แล้วก็มะแหง มะแหงก็โลละ 35 บาท มะแหงก็กำลังสับ 3 โล 100 ผู้ใดจะได้เอาไปแกงพะแนง แกงก็เลยเครื่องโคเนาะ เฮ็ดเสื้อแลงเสื้อง่าย มาลัดเอาเด้อ อยู่ตลาดวันจันทร์มื้ออื่นนี้ ข้าวก่ำเจ้าเก่าหั่นล่ะเด้อ ยายเขาก็ออก WATCHARAPOLE นั่นล่ะ ว่าเพิ่นหมดแล้ว พัดยังอยู่กระสอบเด้อ วันนี้ละเลยมาสีอีก แล้วมื้ออื่นเช้าละเอาขึ้นไปเด้อ นะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ